ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Honda ครับ New Super Cub ครับตัวนี้ก็จะเป็น Super Cub ตัวโฉมล่าสุดเลยปีล่าสุดเลยนะครับเพราะว่าแตกต่างกันยังไงคือ Super Cub โฉมก่อนหน้าตาเหมือนกันแต่ รายละเอียดไม่เหมือนกันก็คือตรงเครื่องยนต์นะครับอันนี้เครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์จะมี LCD บอกเป็นดิจิตอลบอกเกียร์บอกมาตรวัดน้ำมันนะครับอันที่แตกต่างกันนะครับก็วันนี้ติดตั้งกันขโมยครับกันขโมยสัญญาณกันขโมยตรงชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับคือไม่มีการตัดต่อใดๆที่ตัวรถนะครับเป็นชุดปลั๊กเสียบเข้าไปที่ตัวรถเลยนะครับก็ในชุดรีโมทให้2อันนะครับหน้าตาแบบนี้เลยสีดำอย่างนี้นะเดิมๆอันนี้ สามารถซื้อซิลิโคนใส่ได้กันกระแทกนะครับ กันรอยนะครับโอเคนะครับ ก็นะครับเราจะรีวิวการใช้งานครับว่าใช้งานกันยังไงบ้างครับเริ่มจากการล็อกรถครับกดล็อกปุ่มบนตรงนี้ครับทีเดียวครับล็อกคือล็อกแบบโหมดมีเสียงครับ อันนี้คือรถล็อกแล้วครับโหมดมีเสียงครับถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเรานะครับ ก็จะมีเสียงร้องแบบนี้เลยนะครับ พร้อมแสงไฟเลี้ยวครับครั้งแรกจะเป็นการเตือนสั้นๆถ้ายังไม่หยุดโดนอีกต่อเนื่องกันนี้ร้องยาว โอเคนะครับ เรากดซ้ำได้นะตรงนี้ถ้ากดซ้ำได้เราอยู่ใกล้ๆรถเราไม่อยากให้มันร้องยาวๆนะเรากดซ้ำที่เดิมตรงนี้ได้ครับเสียงก็จะเงียบไปแต่รถยังคงสถานะล็อกกันขโมยอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคล็อกอีกแบบนึงล็อกแบบโหมดเงียบหรือว่าล็อกแบบโหมดปิดเสียงกดล็อกที่เดิมครับช้าๆ2ครั้งครับแบบนี้นะครับครั้งที่2กดจะไม่มีเสียงแล้วจะเป็นแค่ไฟกระพริบแวบขึ้นมาครับอันนี้คือเข้าสู่โหมดเงียบปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงก็คือจะไม่มีเสียงร้องรบกวนผู้อื่นนะครับจะเป็นแค่ไฟเลี้ยวกระพริบครับซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้นะครับนี่คือโหมดเงียบนะครับ โอเคนะครับต่อไปครับจะเป็นการสาธิตครับการถูกโจรกรรมนะเมื่อเราใช้ เมื่อเราล็อกรถทิ้งไว้ครับจะมีถ้ามีการถูกโจรกรรมครับจะเป็นกุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขาจะมาตอกเบ้าให้เราให้เบ้ากุญแจเราพังครับเพื่อจะไขออนเพื่อจะขับขี่รถเราไปนะครับกรณีนี้ครับถ้ามีการมาไขออนที่เบ้ากุญแจรถเรานะครับ ก็การขโมยจะทำงานทันทีครับโดยการร้องครับร้องยาวๆลั่นๆเลยครับแล้วก็จะตัดระบบการสตาร์ทด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับไขออนครับ รถร้องเลยนะครับ สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นครับให้เรากดล็อกเราไว้ก่อนนะครับถ้ายังไม่เห็นตัวรถครับให้เราเห็นตัวรถก่อนว่ารถมันร้องเพราะอะไรครับว่าไม่มีผู้อื่นอยู่เราถึงกดปุ่มที่2ยกเลิกได้นะครับ โอเคนะครับต่อไปครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งครับก็คือการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ การสตาร์ทด้วยรีโมทก็คือไม่ต้องเสียบกุญแจรถครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับกุญแจถอดอยู่นี้นะครับ วางไว้นี่นะครับกุญแจนะครับ คือกดปุ่มด้านล่างครับตรงนี้ครับสายฟ้าตรงนี้ครับ2ทีครับช้าๆครับ ก็คือเครื่องติดเลยนะครับอันนี้ สามารถขับขี่ได้เลยครับตามปกตินะครับ ครับรถใหม่นะครับ39 กิโล กุญแจไม่ได้เสียบครับวางไว้นี่นะครับ โอเคครับ ดับเครื่องครับ กดตรงกลางยกเลิกนี้ดับเครื่องนะครับ จะสาธิตอีก รูปแบบฟังก์ชันหนึ่งก็คือ ถ้าเราลืมล็อกกันขโมยนะครับ ถ้าเราลืมล็อกกันขโมย กรณีนี้กันขโมยยังไม่ทำงานครับ เมื่อถูกการโจรกรรมก็คือมาไข on ที่กุญแจ รถไม่ร้อง เพราะการขโมยเราไม่ได้ล็อกไว้นะครับ กรณีนี้ครับ ถ้ามีการถูกขับขี่โดยผู้อื่นครับ เราสามารถกดล็อกรถได้เลยนะครับ โดยการเมื่อเราเห็นว่าถูกขับขี่โดยผู้อื่นเรากดปุ่มล็อกปุ่มบนครับ ปุ่มเดียวแล้วทีเดียวเน้นๆนะครับ รถจะร้องสักพักแล้วรถก็จะดับไปครับ กดล็อกครับ ครับรถดับแล้วนะครับ สตาร์ทไปต่อก็ไม่ได้นะครับ วินาทีนี้ครับ เราเข้าชาร์จตัวรถได้เลยนะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ กรณีนี้จนกว่าจะมีการกดยกเลิกที่รีโมทเราเท่านั้นครับรถถึงจะหยุดร้องนะครับ เราถึงจะกลับมาใช้ระบบไฟ on โดยที่รถไม่ร้องได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ สตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ กับฟังก์ชันการใช้งานครับ รีวิวการใช้งานสัญญาณการขโมยตรงรุ่นนะครับ ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ถามกันตรงรุ่น ตรงรุ่นไหมตรงรุ่นไหมถามกันจังเลย ขอย้ำครับว่าตรงรุ่นนะครับ รีโมทให้2อันหน้าตาเหมือนกันนะครับ New Super Cub ครับ ตัวเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ